บทบาทของพระแม่ ตลอดชีวิตของพระเยซูเจ้าแม้จะไม่ยาวนักในช่วงสั้นๆแต่บทบาทของแม่พระก็มีเป็นบทบาทที่สำคัญมาก ถ้าไม่มีแม่พระ พระเยซูเจ้าก็เสด็จมาในโลก ไม่ได้ แม่พระเป็นประตูเป็นสะพานเป็นทางเชื่อม นำแผนการของพระเจ้ามาสู่โลกของเรา และสมญานามที่พระศาสนจักรให้กับพระแม่ มีมากมาย สมญานามแรกๆที่พระศาสนจักร ยอมรับอย่างเป็นทางการในสังคายนา ก็คือ พระแม่เป็นมารดาของพระเจ้า เป็นแม่ของพระเยซูเจ้าและเมื่อพระเยซูเจ้าเป็นทั้งมนุษย์เป็นทั้งพระเจ้า จึงให้สมญานามว่าแม่พระเป็นพระมารดาของพระเจ้าด้วย สำหรับวันนี้เราฉลองวัด แม่พระมารดาของพระศาสนจักรเราจึงฟังบทอ่านสองบทอ่านซึ่งมีความ เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกัน ในฐานะที่เป็นมารดาและเป็นแม่ เราก็จะพบสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ชัดเจนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ก็คือแม่พระเป็นแม่ของพระเยซูเจ้าจริงๆนี่ตอนเริ่มต้นและตอนสุดท้ายก่อนที่พระเยซูเจ้าจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เราก็จะพบว่า ในนาทีสุดท้ายนั้นแม่พระ <coughs> ได้กลับกลายเป็นแม่ของศิษย์ นะ ในเมื่อมีสตรียืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีศิษย์อยู่คนเดียวที่ยืนอยู่ที่เชิงกางเขนคือนักบุญยอห์นอัครสาวก พระเยซูเจ้าก็เลยบอกกับท่านนักบุญยอห์นว่า นี่แน่แม่ของท่าน แล้วก็บอกกับแม่พระด้วยว่านี่แน่ ลูกของแม่ แล้วพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกว่านับแต่เวลานั้นมาศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน เนื่องจากไม่มีศิษย์คนอื่นๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่านักบุญยอห์นเป็นผู้แทนของอัครสาวก และเป็นผู้แทนของบรรดาคริสตชนด้วย แต่ถ้าเพื่อจะให้ ฟังให้ครบถ้าจะมีอีกสักบทอ่านหนึ่งเป็นบทอ่าน อันที่สามเข้ามาเสริม เราจะเห็นความชัดเจนได้ เหตุการณ์วันเปนเตกอสเต50 วันหลังจากนั้น ขณะที่บรรดาอัครสาวกสวดอยู่พร้อมกับแม่พระ ไม่ใช่สวดธรรมดาอย่างที่เราฟังในบทอ่านที่สองที่หนึ่งที่เราฟังเนี่ย คือทุกวันหลังจากที่พระเยซูเจ้า สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ย หรือเสด็จสู่สวรรค์ไปแล้ว สิ่งที่เป็นขวัญและเป็นกำลังใจและเป็น แกนนำ นะเดี๋ยวนี้ต้องใช้คำศัพท์สมัยใหม่นะมีแกนนำอะไรนะพวกเราคงเข้าใจดีนะ แม่พระกลับกลายเป็นแกนนำของบรรดาคริสตสาวกผู้ชายที่ว่า ห้าวห้าวเหี้ยมเหี้ยมนี่พอถึงบางยุคบางช่วงนี่มันหมดกำลังใจท้อแท้และมันอ่อนเปียก สิ่งที่จะเป็นขวัญกำลังใจและทำให้บรรดาสาวกต่อสู้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ได้กลับกลายเป็นแม่พระ และในวันเปนเทคอสเตในวันที่พระจิตเสด็จลงมา วันที่พระจิตเสด็จลงมาเราถือว่าเป็นวันที่ เริ่มต้นของพระศาสนจักร เพราะทำให้บรรดาพระสาวกมันเข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะเปโตร กล้าออกประกาศ ชีวิตของพระเยซูเจ้ากล้ายืนยันกับพวกยิวว่าคนที่ท่านเอาไปตรึงบนไม้กางเขนนั้นบัดนี้กลับคืนมา เป็นพระเยซูผู้ทรงกลับคืนพระชน นะไม่กลัวตายต่อไปแล้ว ก็เลยทำให้คนฟังกลับใจเป็นจำนวนมากพระคัมภีร์บันทึกไว้ประมาณ 5,000 คน เพราะฉะนั้นโอ้โหคนจำนวนเยอะ ที่มาฟังแล้วก็กลายเป็นพระศาสนาจักรขึ้นมา แม่พระอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นั้นก็เสมือนว่าแม่พระอยู่ร่วมในการก่อกำเนิดพระศาสนาจักร แม่พระจึงเป็นมารดาของพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรไม่ใช่อะไรอื่นนั่นเป็นคำรวมๆเป็นนามธรรม ที่จริงก็คือเป็นแม่ของคริสตชนทั้งหลาย และนับแต่วันนั้นถึงวันนี้ สิ่งที่เป็นมรดกตกทอด นั้นเชิงกางเขนของพระเยซูเจ้าก็ยังเป็นมรดกตกทอดถึงเราทุกๆคนที่เป็นคริสตชน แม่พระเป็นแม่ของพวกเราด้วย วันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเราจะได้ดูแบบอย่าง ความเข้มแข็งและความซื่อสัตย์ของแม่พระ ในเหตุการณ์ที่แม่พระ มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระเยซูเจ้าเป็นเหตุการณ์ที่ยากลำบากทั้งนั้น แต่เราก็จะเห็นว่าแม่พระ เป็นผู้ที่ไม่เคยปีปากเป็นผู้ที่ไม่เคยท้อถอย แต่แม่พระนั้นจะอยู่และทำงานรับใช้พระเป็นเจ้าอย่างซื่อสัตย์ ตั้งแต่แรกเริ่มทีเดียว ที่แม่พระได้รับสาร เป็นเหตุการณ์ที่มันลำบากที่สุดในชีวิต ที่จะต้องกลายเป็น คนที่ท้องโดยที่ไม่มีพ่อเด็กที่จะเกิดมาไม่มีพ่อนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ยากลำบากสำหรับพวกเราทุกๆคน เราก็ยังเห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นความน่าอับอายและหลายคนก็ทนไม่ได้ จากสถิติบอกว่าประเทศไทย เด็กรุ่นใหม่นี้ทำแท้งปีประมาณ 150,000 คนต่อปี นะเมื่อวานซืนก็เพิ่งสิ้นใจไปคนนึงเด็กอายุ17ใช่ไหมครับ ไปทำแท้งกับหมอเถื่อน นะ แล้วก็ตายเด็กอายุ17ทนไม่ได้ที่ตัวเองจะต้องท้องแล้วก็ไม่รู้ ไม่มีคนรับที่จะเป็นพ่อก็ทำแท้ง แต่กรณีของแม่พระไม่ได้ทำ แม่พระรับรู้รับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นเป็นความจริง อาจจะต้องโดนตำหนิอาจจะต้องโดนคำถามว่าทำไมอยู่ดีๆท้องได้อย่างไร จนกว่า นักบุญยอแซฟเข้าใจ เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดเป็นช่วงเวลาที่จะต้องทนนะ นี่ถือว่าแม่พระมีความอดทนและซื่อสัตย์ ต่อสิ่งที่แม่พระรับปากกับพระเป็นเจ้าไว้ว่าขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ไม่ใช่ง่าย ยาก ต้องถูกดูถูกดูหมิ่นดูแคลน นี่ตอนเริ่มแรก และในระหว่างนั้นก็ยังมีชีวิตที่ยากลำบากแต่พระคัมภีร์ก็ไม่ได้บันทึกไว้มาก แต่ในวันสุดท้ายเรามาพบอีกทีหนึ่ง ตอนที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน แม่พระก็ไม่ได้หนีไปไหน แสดงตนว่าเป็นแม่ แม้ว่าคนจะประณามลูกตัวเองว่าชั่วร้ายแม้ว่าคนอื่นจะประณามว่าลูกตัวเองเนี่ยสมควรตายเท่ากับมหาโจร ทั้งๆที่ไม่มีความผิด แม่พระก็ไม่ได้อับไม่ได้รู้สึกเสียใจตรงกันข้ามกับให้กำลังใจไปไหนไปด้วย ลูกไปไหนไปด้วย และที่ที่ลูก ลำบากใจที่สุดแม่พระอยู่เคียงข้างเวลาใกล้จะตาย คงจะเป็นกำลังใจมาก เป็นกำลังใจสำหรับพระเยซูเจ้าที่จะตายอย่างดี เห็นแม่มาให้กำลังใจอยู่ข้างๆเพราะนี่คือการไถ่บาป ซึ่งตัวเองก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เป็นคนวัยหนุ่มวัยฉกรรจ์ กำลังประสบความสำเร็จแต่จะต้องมายอมตายบนไม้กางเขน คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มีแม่พระมาให้กำลังใจ แม่ที่เห็นลูกตายต่อหน้าต่อตาแล้วตายอย่างแบบนี้ ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่าย ปกติเราก็เห็นลูก นะมาอยู่ตอนที่พ่อแม่สิ้นชีวิต ลูกก็ร้องห่มร้องไห้ แต่มันจะเป็นอีกหลายเท่าที่แม่จะต้องมาฝังลูกตัวเองที่ต้องมาเห็นลูกตายอยู่ต่อหน้าในอ้อมกอดของตัวเองมันเศร้ากว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่แม่พระได้บอกว่านี่ ฉันทำได้ ฉันก็เป็นสตรีผู้หนึ่งฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาฉันก็ทำได้ ก็อยากจะให้กำลังใจกับผู้หญิงทุกท่าน กับคุณแม่ทุกท่าน ว่าความทุกข์ของเราคงจะเปรียบกับความทุกข์ของแม่พระไม่ได้ แต่ก็ตามกำลัง ของเรา ทุกข์ของเราก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทนฝ่า ความอับอายขายหน้าการถูกประณามการถูกตำหนิบางครั้งบางคราวที่เราเจอในชีวิตของเรา ก็ต้องทนรับ แล้วมองใครไม่เห็นไม่มีกำลังใจจากไหน มองดูแม่พระ สายตาขอให้จับจ้องมองที่แม่พระดีๆว่าเราได้แบบฉบับอะไรจากแม่พระแล้วเดินตาม เดินตามไปจนถึงนาทีสุดท้ายของเรา ไม่ว่าใครเขาจะเป็นอะไรแต่ว่าเรามีจุดหมายที่มั่น มองแม่พระจนถึงนาทีสุดท้ายแห่งชีวิตของเรา นี่เป็นทั้งความซื่อสัตย์ต่อแผนการของพระเป็นเจ้า แล้วก็เป็นความเชื่อที่แม่พระแสดงออกในชีวิตของแม่พระ พี่น้องครับพระศาสนาจักรกำลังจะเปิดปีแห่งความเชื่อในวันที่ 11 ตุลาคม อีก2 อาทิตย์ พระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 เชิญชวน พระศาสนาจักรทั่วโลก จะได้เฉลิมฉลองจะได้คิดถึง จะได้ทำให้ความเชื่อของเรานั้นเข้มแข็งมั่นคง และกระจายออกไป จะเริ่มต้นวันที่ 11 ตุลาคม สังฆมณฑลของเราจะเปิดปีแห่งความเชื่อเพื่อให้สะดวกเพื่อให้ความ ง่ายต่อการเฉลิมฉลองร่วมกันเราก็จะจัดวันที่ 13 วันเสาร์ ตุลาคม พี่น้องก็คงจะเริ่มได้ยินข่าวแล้วใช่ไหมครับ ได้ยินข่าวหรือยัง ได้ยินข่าวหรือยัง ได้ยินข่าวแล้วทำอะไรบ้างที่วัดอะ ฮะ อาจารย์มณีที่วัดทำอะไรบ้าง อ๋อยังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้ไปวัดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดเราไปทราบ <laughs> ไปต่างประเทศถ้าเป็นเพลินลืมไปวัด สิ่งหนึ่งที่พระศาสนจักรก็พยายามที่จะคิดว่าในปีเปิดความเชื่อนั้นเราจะทำอะไรบ้าง เราก็จะร้องบทข้าพเจ้าเชื่อ นะ เพราะว่าทุกวันนี้มีคนแต่งเพลงเยอะเลยนะ เพลงแห่เข้าเพลงแห่ออกเพลงรับศีล นะ บทสารพัดเลยนะมีหมด ยกเว้นเพลงที่ยากเนี่ย และยาว ก็คือบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้า จะปรากฏว่านักแต่งเพลงไทยนี่ไม่มีใครไปกล้าแต่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่บทถึงข้าพเจ้าเชื่อเราก็โต้ตอบกับพระสงฆ์เป็นภาษาธรรมดาธรรมดา มันก็ไม่มันมันก็ไม่ซึ้ง แต่ก่อนเราก็ใช้ภาษาละตินเอาละครับพี่น้องเพื่อให้เราร่วมเป็นเสียงเดียวกับพระศาสนาจักรสากลทั่วโลก เพราะฉะนั้นตอนนี้บรรดาพระสงฆ์ก็ได้เอาชีทเพลงแล้วเอาซีดีเพลงไปแล้วบทเกรโด เกรโดเป็นภาษาละติน นะแปลว่าข้าพเจ้าเชื่อ หรือว่าฉันเชื่อ หรือว่ากูเชื่อเอางี้ดีกว่าสั้นดี กูเชื่ออะไรแล้วว่ามา เชื่อถึงพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวเชื่อถึงพระเยซูคริสต์อะไรเนี่ยว่ากันบทข้าพเจ้าเชื่อบางทีฟังไม่มันเป็นเพลงอะไรบอกกูเชื่อแล้วกูประกาศอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เราจะใช้ภาษาละติน ไม่ใช่ต้องการที่จะย้อนยุคไปให้เหมือนเดิม50 ปี100 ปีได้ แต่ว่าเนื่องจากเราพูดกันหลายภาษาไม่รู้จะเอาภาษาอะไร เพราะฉะนั้นเราก็มาย้อนกลับสู่ความเป็นรากเหง้าของเราคือเราเป็นพระศาสนจักรโรมันคาทอลิกโรมันก็คือใช้ภาษาละติน และต่อไปนี้เราจะฝึกกันทุกคนเลยนะ ไม่ว่าเสียงของเราเนี่ยจะขนาดไหนนะ ขอให้ทุกคนฝึกร้องเพลงเกรโดข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าใช่ไหมจะขึ้นยังไง Credo in unum Deo สังฆราชจะขึ้นอย่างนี้สังฆราชมีหน้าที่ร้องตอนนี้แหละ <laughs> แล้วที่เหลือก็ว่ากันไป นะแล้วก็แท้จริงบทข้าพเจ้าเชื่อ จะเป็นความผิดพลาดหรือจะเป็น ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ของพิธีกรรมของประเทศไทยก็ไม่รู้ ที่ปรากฏว่าเพลงไอ้บทข้าพเจ้าเชื่อเนี่ย ทำให้เรามีการโต้ตอบระหว่างพระสงฆ์กับสัปบุรุษ แต่ถ้าไปที่อื่นส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้โต้ตอบร้องพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสภาพระสังฆราชก็เพิ่งตกลงกันเมื่อ2 วันนี้ ในการฉลองปีแห่งความเชื่อ เราจะขอให้ทุกคนสวดพร้อมกัน เราจะขอให้ทุกคนร้องพร้อมกันไม่ต้องโต้ตอบกันไม่ต้องฟังซ้ายฟังขวาไม่ต้องฟังผู้หญิงฟังอะไรเงี้ยไม่เอาแล้ว ร้องไปพร้อมกันทั้งพระสงฆ์ทั้งสัปบุรุษพอก่อขึ้นมาปุ๊บก็เอาเลย นะข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว แล้วก็ลุยเลยเนี่ยให้มันคึกคืนเพราะฉะนั้นพี่น้องมีเวลาเตรียมกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่22นะเราจะร้องวันที่13เหลืออีกเวลากี่วัน พ่อใหญ่กาว่าเท่าไหร่ครับ ฮะ วันนี้พ่อใหญ่กามาร่วมมิสซาเลยโอ้โหอัศจรรย์ใหญ่ <laughs> อีกประมาณ20 วันนะ เอาละครับทุกวัดนะ ทุกวัดนะอย่าไปใช้วัดนู้นวัดเดียวนะ ไม่ใช่ว่าเชิญแกล้งคอมาเป็นผู้แทนไม่ได้นะแต่ละวัดต่อไปนี้ต้องไปร้องกันเอง ต้องไปร้องกันเองฝึกกันเอง แล้ว ความดีก็คือว่า เวลาที่พี่น้องไปร่วมมิสซากับคนอื่นๆนะโดยเฉพาะไปที่กรุงโรมหรือไปที่ไหน เวลาที่พระสันตะปาปาก่อเพลงนี้พี่น้องร้องได้เลย พอเกรโดก็ลุยเลยโอ้โหค่อยมาจากอีสานเด้อร้องเพลงนี้ก็ได้ ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระศาสนาจักรสากล เชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวเอาละครับอันนี้เป็นการเฉลิมฉลองนอกจากนั้นเราก็ยังมี โอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่จะบวชสังฆานุกร เนี่ยวันนี้นั่งหน้าขาวอยู่นู่นอยู่กับพวกบราเดอร์ จริงๆปกติตัวดำวันนี้พอเริ่มจะบวชราศีเริ่มออกตัวขาวอะ <laughs> บราเดอร์ละชะตะนะ ละชะตะก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะแต่ก่อนไม่มีสระอาก็เรียกว่าบราเดอร์ละชดนะอ่านไม่ออกกันเลยต้องใส่สระอาเป็นละชะตะนะแต่ก่อนนี้เขาเรียกว่าบราเดอร์บุญชิดนะไม่รู้ไม่ชอบบุญชิดนะชอบบุญห่างก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นละชะตะ ก็จะบวชเป็นสังฆานุกรด้วย เสริมพระศาสนาจักรให้เข้มข้นขึ้น และเราจะส่งไปเป็นมิชชันนารีนะส่งไปนู่นไปลาวไปเขมรนู่น เมืองไทยมันง่ายไป ส่งไปที่มันลำบากที่มันยากๆเพราะว่าบราเดอร์แกตัวดำกล้ามโต ตรงตามวัตถุประสงค์ของบ้านเณรเล็กเปาโลของเราก็เณร korat ของเราต้องตัวดำกล้ามโต นะ อดทนบึกบึน ไม่กลัว นะ ขุดดินขุดหญ้ากลางแดดสู้ได้ นะ มีเลนมีโคลนมีตมท่อน้ำเสียลอกได้ไม่กลัว มีใครเขาด่ามีใครถมน้ำลายรถทนได้นี่ เหมือนกับสีทนได้ นี่คืออัตลักษณ์ของเณรสังฆมณฑล korat ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวหอกนะจะเป็นคนแรกที่เรามีความภาคภูมิใจส่งไปเผยแพร่ที่ประเทศลาวและประเทศเขมร นะ นี่อันนี้ก็เป็นลูกหลานของสังฆมณฑลของเราครับ และปีแห่งความเชื่อ เราก็ว่าเราก็ไม่ต้องไปมองดูไกลนะลูกวัดนี้เราก็มองดูแม่พระถ้าเป็นลูกวัดอื่นมีนักบุญเราก็มองดูแบบฉบับนักบุญวัดนักบุญก็ไม่ได้เชื่ออะไรอื่นก็เชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวเนี่ยแล้วก็ทำชีวิตให้เข้มข้น ไม่กลัวไม่ย่อท้อเนี่ยนี่จะเป็นนักบุญไอ้คนที่อะไรอะไรก็บ่นอะไรที่อะไรก็ไม่เอาคนที่หนีความยากลำบากนะลำบากกายลำบากใจไม่สู้ โอกาสจะเป็นนักบุญก็ไม่มีมีแต่เป็นแต่ผู้แพ้เป็นแต่ขี้แพ้ไปเรื่อย และนักบุญนี่คือนักสู้แม่พระนี่คือยอดนักสู้และชีวิตของพวกเราเนี่ยเราจะต้องมี คนที่เป็นแบบฉบับของเราเราสามารถที่จะเดินตามได้ นะ ก็ให้เราจะได้ไป ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความเข้มแข็งแล้วก็มีแบบฉบับที่เราจะเดินตามไปนะครับวันนี้เรามาฉลอง แม่พระมารดาพระศาสนจักรนะครับก็เข้าใจว่า แม่พระได้สื่อสารกับพวกเราตลอดเวลา 2,000 ปี มีบรรดาพี่น้องคริสตชนอีกหลายนิกายหลายลัทธิ ที่เขาไม่เชื่อว่าแม่พระ จะทำอะไรได้ แม่พระบทบาทมันหมดไปแล้วหมดไป 2,000 ปีแต่เราคริสตชนเราติดตามดูเราเห็นแม่พระยังทำงานร่วมกับพระเยซูเจ้า 2,000 ปีมาตลอดเพราะฉะนั้นการประจักษ์ของแม่พระในหลายที่หลายทางช่วงเวลา 2,000 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ประจักษ์ส่วนตัวแล้วก็โม้นะ แต่เป็นการประจักษ์ที่สาธารณชนรับได้เป็นการประจักษ์ที่ถูกพิสูจน์มาแล้วจากพระศาสนจักร และเราจะสังเกตว่าในความยากลำบากหลายครั้งแม่พระจะทำอย่างนี้ หลายครั้งแม่พระจะทำอย่างนี้ครับ ที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือที่ประเทศเวียดนามที่ลาวา ใช่ไหม ในช่วงเวลาที่ถูกเบียดเบียนทั้งพระสงฆ์ทั้งคริสตชนไม่อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่ในที่สบายๆไม่ได้ต้องหนีเข้าป่า มันก็ล้มตายกันระเนระนาดเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็ร่วมสวดร้องเสียงดังต่อพระเจ้าขอพระเจ้าช่วย ลาวางนี่แปลว่าร้องเสียงดัง เสียงนี้ก็ดังถึงสวรรค์ แล้วใครมาช่วยกลับกลายเป็นแม่พระมาช่วย ก็ไม่ได้บอกอะไรมากพิเศษก็บอกเอาต้นไม้นี่แหละไปต้มกินแล้วก็จะหายนะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดก็จะหายก็เป็นวิธีการง่ายๆเหมือนกับที่รูท ไม่ได้เป็นน้ำสิงน้ำอะไรพิสดารเลยนะ ก็ขุดเนี่ยมือขุดน้ำผุดขึ้นมาก็ใช้ได้ แม่พระช่วยในยามที่เรายากลำบาก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในบางครั้งในบางช่วงในชีวิตของพวกเราอาจจะมีอย่างนี้ มันพึ่งใครก็ไม่ได้พึ่งมนุษย์ก็ไม่ได้ สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งพระเจ้า สุดท้ายเราก็ต้องวอนขอแม่พระให้ช่วยเรา ไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอายที่จะขอพระช่วย ในความยากลำบากของเรา อาจจะเป็นเจ็บป่วย อาจจะเป็นการกินการอยู่ อาจจะเป็นความยากลำบากความสัมพันธ์ในการทำงานหรือในครอบครัว ไม่ต้องอายสวดไปเรื่อยขอไปเรื่อยสักวันหนึ่ง พระเจ้าจะฟังสักวันหนึ่งแม่พระจะมาช่วยเราก็ขอให้เรามั่นใจครับพี่น้องและก็ช่วยกันสวดภาวนาอย่าเพื่อตัวเราเองขอให้เราสวดภาวนาสำหรับคนในครอบครัวด้วย ครอบครัวคนอื่นเขาไม่มีปัญหานะ ครอบครัวคนอื่น สมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยแล้วก็สวดให้กับสังคมถ้าคนในสังคมไม่มีขี้ขโมยไม่เป็นยาเสพติด เราก็เป็นสุขเราก็ต้องสวดให้เขาด้วยนะครับเพื่อแผ่พระพรของพระเจ้าไปด้วยกัน และที่สำคัญคือสวดให้พระศาสนาจักร พระศาสนาจักรจะได้เจริญก้าวหน้าในความเชื่อในความศรัทธาด้วยกันต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านขอพระมารดาจะได้เป็นแบบฉบับแห่งความเชื่อและประทานพรทุกๆประการที่พี่น้องวอนขอต่อพระเจ้าในวันนี้
เชิญยืน